สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DX Accent Driver ครับ ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมาก ผมจะรีบๆกันละกัน นี่ครับตัวกล่อง อันนี้ที่อะไรไม่รู้ช่างแม่ง ผมจะไม่แสดงวิธีประกอบ เข็มขัดนะครับ เพราะผมรู้ว่าใครๆก็ทำไป สักครู่นะครับ นี่ครับ ตัว Accent Driver วางก่อนนะครับ และนี่ครับ Accent Memory แตะนิดเดียวไม่ได้ครับ แค่สัมผัสก็ เล่นได้แล้วครับ เราจะมา ทำการแปลงร่าง เป็น Accent กันเลยนะ เฮชิง แป๊บนึงครับ ที่เมื่อกี้นี้มันเริ่มใหม่ก็คือเรากดตรงนี้ครับ คันโยกเนี่ย มันจะกดเป็นถอน memory เอา memory ออกเนี่ยครับกับ อย่างนี้ครับ ขอประทานโทษด้วยครับ มันโดนเดียวก็เป็นแล้วครับ คุณต้องบิดตรงนี้ครั้งครับแผ่นที่บิดได้ครับ เราจะมาใช้ Maximum Driver กันนะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ ลูกเล่นมันก็มีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ และตรงหน้าปัดของมันทำมาได้เหมือนมาก ก็ลูกเล่นก็มีอยู่แค่นี้ครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ